อีกอเกตบล็อกดอกกมารกอดอกดอวเพกดกว่ามัปาิคนอตราธรรมิดกดอกพุดจันลนักสอดต้นหญนอดอดดูยึดแต่กเลรมาจนัเกบัตที่ที่ยคนเสาร์อแตบัที่ที่ท้อลาหลกอมูนเน่บ้านนอบ้าควิสาจูจนักเกตั้งสอดใครกับปานดอกูเวบ้าขาลพสัก ประชาชนอับอับกับบ้านมูบัดดาเลปสิญญาเวดาเลอไมเวกามิติเจ้าเต้โกเวกามาธิกานเนาะมาธิการบ้าข้าเลทิชโกเชอตาเกตตาเกลกามิติบ้าข้าเลอเวดาตาเกติเกิโกเลปสิญญาเลรังสิมันรมหนอ เปเมซิญารังสีมารมด้วยเวตากซ่เด้อหาทอดลูกเต๋อหรอกเดี๋ยวก็เทปยาดบเวลรังสีมารมอักจเมนน่ายาตนนาอ่ไม่เวอเมริกาคัสนาะก็เมริกาคัสเดบตบล้อเดตนรนอเจบอ่เวกเวก็เมริกาคัสาหกเกิดาสสบัญชีรายชื่อนาะ เมเวดาสสต่างกาเลปาติลิสเนาะตัวกเตมาเพ่อนตอาแคก็มาเนาะนเกมตาเมตาตอเเลยกเจ๋ดอเวด้าสสรังสิมารมแหล่ท่อไปได้เลยจอาตะก็เวรรมขึ้นโอเคโมันก็ดอปูเสีแต่เมตากานน้อมีบามก่อนเยเยตะกอเนาะเลิเฟซบุ๊กปุ Year, เชฟโอยาเลยตานาลอเตสตอบต่าร้านสิมารมแหล่ทอดได้ลภูมะเขือนี่แหลทอดเทเวดาอาอยุสิษษษษสิบห้าน้อเลิกก็มามูบาดา้จด๋ออ่าตา้งโลกสิบห้าปกติม,มาดีเนาะอัปูกิยเนี่ยบ้าขาเล้พักประชาชนเนาะเอาเวด้ประเท่อปอที่คือเสิงมุดโดะ ตัแตลอยไงบ้ามตัดดื้อแหลที่คือเวดาสือมุโดกองทัพหนอปะกาแต่มาตาล้กองทัพในสืบมุดโดหรอเวที่คือเวดาชอาอแควเวดาหนอเตเวดาและที่เราตัเดอฮนโทจักกีหนอะตากกต,ตาแค่แค่และแค่เชแลจอจืเวดาขวัวกิโลเนปะกาบ้ามากีท่ากีแค่แล่แค่เชดอกกบ้าสูรตาด,ดสเดินน,นี่รอเอาเวดาเนีไม่เวดา ตาลาบ้าวาก็เจ้แกที่พวกกโฏสะเนาะอปุกุ่เนี่ยไปกะทีบ้าอ่าพักประชาชนเมื่กพี่ทาเมเก่รังสิมันโรเมื่อกตากตะตุนเนี่ยคคลาเวดามุโดไทเนี่ยอ่าวเวดาที่ิมูฮิดาบ้าอภัานอกกีเลอกับโหวดเวดาบล็อกดูกรูลสอนอนีอ่านอกีอ่าภาชาตนาเกบ้ามาตาดูแลเห อาเวด้าฮักเก็บพ่อเราจูเดออนุทินชันบุรรกูลภูมิใจไทยละนอกิจจัอเปนไงหนอตาเป็นโยกควาสูสูเมดิอยแต่ลปุกุนเนอเวด้านนี่อ๋อหนอโคตรเนี่ยอยากอัพเดตดอฟเวกันโยโพนอปอแล้วก็จะแต่ไม่ควายตาเนี่ยยินนกอเนี่ยเกมหรือพัดดูเนี่ยบ้าชฉาปวาเจสบกวายด้วะ ကောဘာတော်လို့အစ်သက်နာမည်ပါပွာသပရကောဘာတတဲ့အာသန်ယာတုမတဘကဆင်ညာဝေကောတော်တဲ့အသီရုကောစင်လာအမေတာမေတာအမေတာမေတာတော်လေကရသလအပူကွေတုလမွတ်ချတိညာဟီဒော့ဂျော့ဂျော့ဆောင်အပ်တဲ့ကဒော့ပူဝဆစ်နော်အဝေးတိုင်းနေကြကောပါနော် เย่มุกจอตราตมาเส้น้าที่โจได้ให้กีรบายสิก่อนี่ออย่าได้แต่เมียป่าโดกระทอกะทุปะตัวว่างนอกจากอย่กัดโตะตามิตาต่อบุเหลือตามเหนือคูเแรเนี่อย่าแต่เสียก่านเนาะโอเคเม่เม่ดีเนี่นี่รังสิมาลมปกติมาแล้วผูมเขือ ก็แต่ตาก็ภูมิกเขาเนะบ้ามตาด้ลยและภูมิคุ้มนอะเรบัดเทนิตเตอร์เลยโยเลเซเววีสู้ทอไว่ด้ชอลเาไมได้นอตจะยาเตอร์เลยสู้เเไเก่นค่เอาไว้นประเทศมาละมันก็ตามมาเนาะการจอมพลังอาตมาตารตกเลยด e d o r บุ๋มปานิดาตารตตกเล တော့ကပ္ပါဘာတွေပြောက်ခုပြန်နာသိပ်ဖာလျှော့ခွေအဝယ်စိတ်လောအဝယ်စိတ်မြေပွာလာအမီတို့ရာနော်ဟိုကချော့ခွေလဲကလဲဝဲတာလဲတမ်းမြင်ညာကတော့ဖာတော့အမေသာငါဒီတိပားနော်တမ်းမာစာဒီလီဇမဲလေကချော့တဲဗာဟိုကုတော့ဘိကတိကကတမ်းမာစာဒီနိပွာမီတို့သာတူဗာချော့တော့သော့နာနမလဲနော်ဒီတော့ငါ့ကဒေါ်နုထမ်းချော့တော့ဝဲတာ အပေါ်အထရကနမွတ္တိနိပခသီမြတိယနော်တအဝဲနဲ့ကေဝရခေရဖလကဒူအော့ချိုးပန်ညောင်းအတော်ပွဲနော်ကိုကလေကဒူအော့ချိုးပန်ညောင်းလောအော့ကဒါခိပနဲ့သေခွကျေတေကတော့တာမောအာပွာအကတဲ့လေကြော်တိနွန်တေကတော့ဒါမဲမဒါမစ်တော့ပဲဘာနော်မိဘာနော် อากดันเนี่ตั้งแคเลกคือเล็กเรตปุาอินเนบ่วาเปิดเกวราไดจอบ่าอนุทอปราสาดาะจอบ่ะตาลุบะเนาะจอปะไให้กูให้ผ่าตาสีฟ้าละอ่ทอบูไว้ได้เตดคิดูเนี่ยว่าผิววิลาจอนเนี่ยทีสารละเลือดทารกพิธาเนี่ยผิววิสาเลจอนเลือคือเด็ดพิธาสีเนี่ยที่ะดเวสิ နော်အခိုင်အိနေအိုတောက်ကေတတုနဲ့အဝယ်စိညာချက်လော်အဲ့သာဟကေအဲ့ကေပတဲရလေဟကေချက်လော်အဲ့ကေသာခေါစနဲ့တာခွေတာကြီး啊အိုကေဝဲတာလည်းဝယ်စိတ်ကောလည်းကပကပ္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  เราอยู่บนนี้ก็เรกเคลกับเสืกัตาสุดาสุดาเบลก็ลิกช่นักเก็บบาหมาตานับเก็บบาเล็กต่อโลกดุยกลัวเล็บจ่อปะไปให้คุยผ่าตาไเมนยามาไม่โอเคมานี่ตาเกิตากลัวเลส่าลยเหมนยาตาเปิดตาเล่เลสาเลยเม็นยาสีนิ้องเทปไปเทลปุ๊บโร ถึงแม้จะเสียงว่าลุลุตเตเลอจอดิโนปรบะถึงแต่ม่รูว่ลุตเตเลจอดิโนปรวบะเนาะแต่อดีตเสียาบ้าเมเคคาเชตอใครเนี่ยสัตว์วัที่ยี่ส Sie, Sie se ิบเอ็ดเนาะอาวเวลาเจนเนอเรชันล่อสุดค่ะ压迫力ที่สุด ตากะซอเตเลซา.ดอดู.เตเลล.บัตเตบะเตเลบะกะกอ.ฟะแปดที่โนพาราบะเตเลบะกะปะโปร.บะเมตเตฟินญาตากีทากโลตากึซาคิดขะบะมันตากะแลเตกะบุ.เมอะ.มันตากะแลฮะปะฟลาโรโคโรนากะบุ.โคซัมบักกึซาจูดับเบิล.ยอมเมเตนะนะเซททออเซทเล.นอเดยปัวกึปัวกะยอ. ညကောသုလေအတနဲ့ရထောဘူးတမှုပဲခိုင်းနေပါလေသာသောဘူးသာတဲ့နေတယ်ပါနော်သာသောတာတဲ့ဘူးဒီမှာညစ်တဲ့ပါနော်နကောခောတအမရတော်ရစညာညစ်တဲ့ပါတနာကေခေါ်ရဘချကေချောပါခုပ်နာကောဒီကောကတဲ့ညကောတတဲ့ခုနာကောခေါ်ဒီကောကတဲ့မောကောဖော်လာချိတကညံခုနာခသုညာမောပြတမေပူကောလောမဆိုးရောတဆူတာကမောဖော်လာတရေ 워치워클의 어 부득다외로다 유력받는다.